สวัสดีครับ พบกับรายการทันเทรนด์ลงทุนทองครับ บ่ายนี้ท่านผู้ฟังอยู่กับผมพีพีรพงศ์เจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์บริษัทออสซิลิสกับบทวิเคราะห์ราคาทองช่วงบ่ายประจำวันที่ สิบเก้า เดือนสิงหาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ก่อนที่เราจะมาดูในส่วนของความเคลื่อนไหวของราคาทองช่วงบ่ายนะครับ เรามาดูกันก่อนว่าณปัจจุบันนะครับ ราคาทองตอนนี้มีราคาอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับ ในส่วนของราคาสมาคมครับ ตอนนี้นะครับขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็เปลี่ยนแปลงระหว่างวันลบห้าสิบนะครับ ในส่วนของราคาออสซิลิสครับ ตอนนี้รับคืน สองหมื่นแปดพันเจ็ดสิบสาม บาทนะครับ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทครับผม ก็อ้างอิงจากราคาตลาดโลกนะครับ ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ มาดูในส่วนของ แท่งเทียนกันบ้างครับ ก็จะเห็นว่านะครับ พอช่วงบ่ายนะครับ ราคาทองนะครับ ก็เริ่มปรับตัวลดลงแล้วครับ นะฮะ หลังจากที่เขาไปทำไฮที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง เหรียญนะครับ ในระหว่างวันนะครับ ก็เริ่มมีสัญญาณปรับตัวลงมานะครับ อันนี้เป็นกราฟ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ จากนั้นเรามาดูในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจคืนนี้นะครับ ก็ คืนนี้ก็ไม่ค่อยมีตัวเลขที่สำคัญมากนักนะครับ ก็จะโฟกัสอยู่ที่ สองตัวนะครับ ก็เป็นดัชนีภาคการผลิตจากธนาคารรัฐฟิลาเดลเฟียนะครับ แล้วก็จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ของอเมริกานะครับผม ครับ ตัวนี้นะครับตัว forecast นะครับ คาดการณ์นะครับ น้อยกว่าตัวเลขครั้งก่อนนะครับ สามแสนหกหมื่นสองพัน ตำแหน่งครับ Actual less than forecast is good for currency อันนี้โมบอกถึงว่า ถ้าตัวเลขนะครับ น้อยกว่าคาดการณ์นะครับ ก็จะเป็นผลดีต่อตัวสกุลดอลลาร์นะครับ ช่วงนี้ก็มองเป็นเอฟเฟกต์ลบต่อทองนะครับ มาดูในส่วนของ อ่า fundamental กันบ้างนะครับ ภาพรวมนะครับ ข่าวช่วงบ่ายนะครับ ก็ยังไม่มีข่าวใดๆที่มาเอฟเฟกต์ต่อต่อราคาทองมากนักนะครับ ก็ยังไม่มีข่าวที่สำคัญนะครับ ก็จะเป็นข่าว ที่เอ่อเป็นผลจากคืนที่แล้วนะครับ คืนที่ผ่านมานะครับ ที่มุมมองเฟดนะครับ ก็ คาดว่าจะปรับลดวงเงินนะครับ ในการ ซื้อพันธบัตรตามมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือ คิว อี ในปีในปีนี้นะฮะ ซึ่งเร็วกว่าที่ตลาดคาดตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นปัจจัยที่ กดดันราคาทองอยู่ณปัจจุบันนะครับ มาดูในส่วนของตัว Technical Graph กันบ้างครับผมนะครับเราก็จะมาดูในส่วนของภาพรวมใหญ่กันก่อนนะฮะว่าปัจจุบันนี้ราคาทองครับออยู่ตรง เทรนไหนนะฮะอยู่ตรงแบบอออยู่ในโซนเทรนไหนทิศทางใดนะครับก็ณปัจจุบันนี้ท่านผู้ฟังจะเห็นว่านะครับตัวกราฟล่าสุดนะครับตัวแท่งเทียนตัวนี้ เรายังอยู่ในโซนเทรนขาลงใหญ่อยู่ครับ ยังเห็นเห็นเป็น เทรนใหญ่อยู่นะครับอันนี้ก็ นับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ มาแล้วฮะตั้งแต่เดือนกันยายนนะก็จะเป็นเทรนขาลงมาโดยตลอดเลยครับ ภาพรวมใหญ่นะครับ มาดูในส่วนของตัว indicator กันบ้างนะครับก็ ตัว Ichimoku Cloud นะครับ ก็เทรนใหญ่เนาะแล้วก็ยังเห็นว่าตัว กราฟราคาทองนะครับก็ ยังเคลื่อนไหวอยู่ ใต้เมฆดาวคุโมะนะครับ แล้วก็มีตัว เส้น Chikou Span นะครับ ก็ยัง confirm นะครับว่าช่วงนี้มันยังอยู่ในโซนขาลงอยู่นะฮะ เส้นสีดำตรงนี้นะครับ ทั้งสองเลยเนี่ยยังไม่พ้นใต้เมฆฉะนั้น สถานะที่เราจะเล่นได้ที่ได้เปรียบณตอนนี้ก็คือสถานะ sell อย่างเดียวนะครับผม อ่ามันจะกลับมาเป็นขาขึ้นได้นะครับก็ต้องรอในส่วนของ อ่าตัวแท่งเทียนนะครับกลับมา rebound พ้นเหนือเมฆตัวเนี้ยฝั่งซื้อจะได้เปรียบช่วงนี้ก็ sell อย่างเดียวครับที่จะได้เปรียบ ตลาดนะครับ มาดูในส่วนของอ่า indicator ตัวอื่นกันบ้างนะครับ อ่าตัวนี้นะครับเป็นอ่าผม แสดงในส่วนของ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับก็จะมาให้ดูว่านะครับก็ จะดูตัวในส่วนของ อาร์ เอส ไอ indicator กันด้วยนะครับก็จะเห็นว่านะครับ ภาพรวมที่ผ่านมานะครับ เมื่อวันสองวันเนี่ยครับราคาทองนะครับหรือเมื่อคืนนี้แหละนะครับราคาทองครับขึ้นไป test โซนที่เขาเรียกว่า overbought นะครับก็เป็นโซนที่ ราคาทองนะครับจะเผชิญแรงขายสูงนะครับ พอไป test เส้นประมาณเจ็ดสิบนะครับก็จะเห็นว่าราคาทองก็พยายามตบลงทันทีนะฮะ ตัวนี้ใช้ดูได้นะครับผมเราก็จะเห็น ความเคลื่อนไหวภาพรวมใหญ่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของว่าเราจะรอซื้อเมื่อไหร่ที่ราคาดีนะครับเราก็รอเส้นในส่วนของ oversold อย่างเงี้ยฮะ ตรงเนี้ยเป็นจุดซื้อจุดดีเหมือนกันแต่ณปัจจุบันนะครับเราอยู่โซนนี้เขาเรียกว่า overbought นะครับ ตรงเนี้ย โอกาสที่จะมีแรงเทขายก็สูงเห็นไหมฮะ เราสามารถย้อนดูได้ครับสถิตินะครับ มัน record เอาไว้นะครับ จะสัมพันธ์กับกราฟนะครับ ช่วงไหนทำ high ครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้นะครับ overbought นะฮะ กราฟแท่งเทียนอยู่ตรงนี้ แตะปุ๊บ ราคาทองปรับตัวย่อลงนะฮะ จะมีแรงเทขายตามมาเป็นส่วนใหญ่ อันนี้ก็ใช้ดูได้นะครับผม ก็เมื่อคืน Gold Price ก็ไปทำ high อยู่สูงสุดที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญนะครับ ประกอบกับหากเราสังเกตดีๆนะครับ ตัวกราฟแท่งเทียนนะครับ ตัวเทรนตรงนี้ กับตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย ตัวเนี้ย มันมีทิศทางตรงกันข้ามกันนะครับ สะท้อนถึงภาวะ bearish divergence นะครับ มันก็ส่งผลให้ราคาทองนะครับ มีการปรับตัวลงมาณปัจจุบันนี้นะครับ มาดูในส่วนของตัว Trend Analysis Trend Analysis Indicator กันด้วยนะครับ จะเห็นว่านะฮะ ตัวนี้นะฮะ เรากำลังอยู่ในช่วงที่ การทำกำไรฝั่งซื้อหรือการฝั่งฝั่งขาย โทษนะครับ การทำกำไรในฝั่งขายยังได้เปรียบอยู่นะครับ ก็ดูได้ง่ายๆเลยครับผม เส้นสีแดงเนาะ เมื่อไหร่ที่ curve เป็นเส้นสีแดงแล้วก็ต้องอยู่ในภาวะตลาดที่จะต้อง sell นะครับ ส่วนถ้าสีเขียวนะครับ เราจะเลือกที่จะ buy อย่างเดียวนะครับ นะฮะ ช่วงโซนนี้นะครับ ช่วงที่กราฟราคาอยู่โซนนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ตรงนี้ครับ ราคาทองนะครับ ดูตัว Trend Analysis Indicator นะครับ ปรับตัวเขียวเราเรา buy อย่างเดียว เราได้เปรียบครับ เห็นไหมฮะ พอตัวนี้เริ่มเป็นสีแดงปุ๊บ เราจะไม่ไม่ไม่ buy แล้วนะฮะ เราก็จะ sell แล้ว นะครับ ตรงนี้นะ เริ่ม sell แล้วณปัจจุบันก็ สีแดงท่านท่านท่านผู้ฟังจะ ซื้อหรือขายครับ ก็ต้องขายนะฮะ ครับ ที่มาดูในส่วนกัน เรื่องเทคนิคเนาะเพื่อประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับ มาดูในส่วนของแนวรับแนวต้านระหว่างวันกันบ้างนะครับ แนวรับแรกวันนี้นะครับ ผมจะมองอยู่ที่ พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับ เป็นแนวรับแรกระหว่างวันครับ ปรับตัว time frame ให้เห็นชัดเจนก่อนครับ อ่าตอนนี้นะครับดูจากตรงนี้นะครับ ตัว spot ครับล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญนะครับแนวรับที่เราวางไว้ระหว่างวันนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับ ก็ใกล้แนวรับแรกแล้วนะครับ ส่วนบ่ายนี้ท่านผู้ฟังที่อาจจะไปรอในส่วนของ แนวรับลึกๆหน่อยนะครับแล้วก็เราก็อาจจะไปรอในส่วนของแนวรับสองครับที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เหรียญเส้นนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่ปรับตัวลงมาได้นะครับรอต่อนะครับ ส่วนแนวต้านของแรกของวันเนี่ยก็มองที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญนะครับ แนวต้านสองอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่ เหรียญครับ จะเห็นไหมฮะว่าตัว ราคาทองก็ยังเบรก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญไปไม่ได้สักทีนะฮะ การเบรกไม่ได้เขาจะกลับมาให้เราซื้ออีกรอบครับผมนะครับก็รอไว้นะครับ ส่วนทอง หลายๆคนสงสัยว่าเฮ้ยทองแล้วเมื่อไหร่จะขึ้นล่ะ นะครับ ขาขึ้นนะครับต้องรอให้เขาเบรกโซนประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญขึ้นไปได้ก่อนนะครับเราถึงจะมอง อ่าเป็นเอฟเฟกต์บวกต่อทองนะครับ พวกนี้ตราบใดที่ยังผ่านโซนบริเวณดังกล่าวไปไม่ได้เราก็ ยัง <laughs> ยังมองที่จะต้อง buy ต้อง sell ก่อนนะครับ หรือเรามาเช็คในส่วนของตัวเมฆ cloud ก็ได้ครับอิชิโมกุนะครับ ตราบใดที่ตัว price goal ยังไม่ทะลุเมฆนะครับก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่ หนึ่งพันแปดร้อยห้า ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นเส้นแนวต้านเนาะประหนึ่งเป็นเส้นแนวต้านนะครับก้อนเมฆสีแดงตรงนี้นะฮะ พ้นยังไม่ได้เราก็ ยังต้องอยู่ฝั่งเซลล์นะครับผม มาดูในส่วนของค่าเงินบาทกันบ้างครับผม นะครับ ตัวเงินบาทนี้นะครับก็ ปรับตัว นะฮะ อ่อนค่าจากเมื่อเช้านะครับถ้าเราดูในส่วนของราคาเปิดนะครับเมื่อเช้าเปิดแค่ สามสิบสามจุดสองแปดหก เองนะครับผม นะตรงนี้นะครับระหว่างวันก็ได้ปรับตัว อ่อนค่าขึ้นมาอีกแล้วนะครับ เพราะว่ายังไงแล้วนะ เอ่อประเทศเราครับก็ยัง ได้รับผลกระทบโดยตรงจากตัวการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับที่ปัญหามันยังไม่จบนะครับ ผู้เอ่อติดชีวิตผู้เสียชีวิตรายวันของเราครับมันก็แตะเลขสามร้อยมาสองวันแล้วนะฮะ ก็ยังทำให้ภาพรวม ของเศรษฐกิจบ้านเราอ่ะยังไม่ค่อยโอเคครับบาทก็ยังมีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าต่อนะครับผม ครั้งนี้นะครับผลประโยชน์ตรงนี้เนี่ยมันก็จะฉุดให้ตัว ราคาทองในประเทศนะครับแม้จะปรับตัวลง เยอะ แต่ว่าราคาทองใน ในในบ้านเราครับมันจะปรับตัวได้น้อยกว่านะฮะหมายถึงว่า ซื้อก็ได้ซื้อก็จะซื้อไม่ถูกนัก แต่จะเป็นผลดีกับผู้ที่รอขายมากกว่านะครับ มาดูในส่วนของ Dollar Index บ้างนะครับ ก็กราฟก็พยายามปรับตัวขึ้นเห็นไหมฮะ ปรับตัวขึ้นแข็งค่าต่อนะครับ และเมื่อใดที่เขาพ้นเส้นแนวต้านโซนนี้นะครับ เราก็จะมองได้เลยว่าอนาคตทอง ปรับตัวย่อแน่นอนครับ หากเขาสามารถดีดพ้นเส้นแนวต้านโซนนี้กลับมายืน เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด โซนนี้ได้นะครับ ทองจะปรับมุมมองทันทีครับ นะ indicator ของตัวดอลลาร์ครับก็ยังแนะนำให้ buy ได้อยู่นะครับ ฉะนั้นภาพรวมตอนตอนนี้ของทองก็ยังมีโอกาสขึ้นยากนะครับ ถ้าปัจจัยณปัจจุบันยังคงที่อยู่นะ อ่ะมาดูในส่วนของ อ่าตัวราคาทองนะครับ ที่เราจะมีพิจารณาการตั้งซื้อตั้งขายระหว่างวันนะครับ ครับ วันนี้ที่ผมบอกไปเนาะตรงแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ ราคาที่คำนวณนะครับ เมื่อเช้ามันจะคำนวณได้ สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ ครับ แต่ณปัจจุบันเนี้ยครับเงินบาทมันอ่อนด้วยครับ มันเลยต้องคิดที่เรทบาทที่ประมาณ สามสิบสามจุดสี่สาม ครับ ฉะนั้นราคาตรงนี้ต้องเปลี่ยนครับ นะฮะหนึ่งเจ็ดเก้าห้า นะครับ อาจจะ เปลี่ยนเช้งเป็น สองหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบ บาทนะครับสำหรับแนวต้านแรกที่ใครรอขายนะครับ ส่วนซื้อนะครับ ราคาทองอ่าที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับ เมื่อราคาเมื่อเช้าอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาท ตรงนี้เราอาจจะต้องขยับเพิ่มขึ้นนะครับ นะฮะเป็นผลจากบาทอ่อนนะครับ ใครต้องขยับตามนะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า คำนวณใหม่แล้วนะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพันแปดสิบ ถึง สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย นะครับ ก็ สามารถเข้ามาตั้งซื้อกันได้นะครับ ส่วนตัว จุดขายเฉลี่ยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่ เหรียญนะครับ ตรงนี้ผมก็คำนวณให้ใหม่นะครับ ราคาไทยจะอยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ต้องขยับกันไปนะครับ ตาม สัดส่วนอัตราการเปลี่ยนแปลงของค่าเงินบาทนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ผมก็มาจบในส่วนของ รายงานราคาทองช่วงบ่ายนะครับ และข้อมูลและวิธีมุมมองต่างๆนะครับ ทางเทคนิคครับ หากท่านผู้ฟังสนใจ สอบถาม ในส่วนของการเปิดบัญชีนะครับ สอบถามในส่วนของข้อมูลทางเทคนิคนะครับ เพิ่มเติมก็อาจจะคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้ครับผมพีวิรพีวิรพงศ์ครับต้องขอจบ การ present ในวันนี้นะครับในจบในส่วนของภาพรวมทิศทางราคาทองช่วงบ่ายนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ